ครับวันนี้สภ.ปลวกแดงเนี่ยก็ได้รับนโยบายจากหน่วยเหนือฮะทั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติพจว.ในการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้ง พื้นที่ทางจังหวัดนะฮะก็ส่วนปลวกแดงก็จริงๆกำหนดแค่2เป้าแต่ปลวกแดงเห็นว่ามันน่าจะสามารถดำเนินการได้ให้ครบถึง5เป้าถึงได้ทำการออกทำการปิดล้อมโดยร่วม บูรณาการทหารเรือฮะที่รับผิดชอบพื้นที่ ตำรวจและฝ่ายปกครองตลอดจนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เป้าหมายทำการออกปิดล้อมตรวจค้นเมื่อเวลาตี 5ก็ทั้งหมดแบ่ง 5 ชุดปฏิบัติการผลการตรวจล้อมตรวจค้นก็ได้ผู้ต้องหามาในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายครอบครองอาวุธปืนและข้อหาเสพ ของกลางยาบ้าได้260 เม็ดอาวุธปืนทั้งหมด4กระบอกเป็นอาวุธปืนขนาด 11 มม. 2 กระบอก ปืนลูกซอง 2 กระบอกแล้วก็ได้ของกลางเรื่องโทรศัพท์และที่สำคัญคือ ได้สายข่าวในการที่จะ ขยายผลในการดำเนินการเกี่ยวกับ พื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดครับก็จะดำเนินการต่อไปฮะก็วันนี้ก็ได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางไปทำการแถลงข่าวที่ ตำรวจภูธรจังหวัดระยองต่อไปแล้วครับ